โอ้ยไอ้นั่นบุกไอ้นั่นบุก
เนี่ย
ไอ้ปลากระเบนบินได้บุก
อะไรน้อง เปิดคลิปอย่างนี้เลยนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่สามทหารเสือ เพิ่งตั้งสดๆเลย
โอ้ เอฟเฟกต์ไอ้สัตว์
นะครับ ภาค2นะฮะ
โอ้
EP 2 ในภาค2 อะไรก็คุณจะเห็นว่าหมู่บ้านเราแตกต่างจากเดิมมากในตอนแรกนะครับเพราะว่าเราเล่นเพลินกันไปหน่อยครับลืมอัดนะครับ
แล้วภาคหนึ่งอ่ะ อีก
นี่ครับเหตุผลนะครับ เป็นไงเหตุผลมักง่ายไหม
มึงดูลากูเอาลามา
เห็นละอันนี้รา ก็คือเดี๋ยวผมขออัปเดตหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ลา รีวิวบ้าน
นอกจากจุดเหมืองที่พวกผมหากันได้นะครับก็จะมีบ้านอันนี้เป็นบ้านหลักนะครับ ซึ่งก็จะมีห้องใต้ดินนะครับที่เนี่ยแหละที่ไม่ได้ถ่ายเพราะทำห้องนี้แหละครับมันต้องเปิดเพลงและทำไปด้วยนะครับไม่งั้นอ้วกแตกตายนะครับ อ๋อ มึงก็รู้ว่าหมาจะตีกูมึงเป็นอะไรฮะ
เออเอ้ยลืมอย่า
มึงเป็นอะไรมากวะ
หมาไม่ลงหมาไม่ลงตรงนี้ปลอดภัย
ซึ่งนอกจากข้างล่างใต้บ้านนะครับก็จะมีข้างบนบ้านซึ่งข้างบนบ้านนี้พิเศษหน่อย มันจะทำให้เรา เห็นอะไรบางอย่างนะครับ นี่ผมอยู่ด้านบนแล้วนะครับและผมมีกล้องส่องทางไกลนะครับผมสามารถส่องไปยังที่ไกลๆได้และผมส่องไปเรื่อยจนผมเห็นสิ่งหนึ่งนะ
อะไรบางอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายเพราะหมามึงนี่แหละ กำลังจะบอกเลยเดี๋ยวกูได้ฆ่าหมามึงทิ้งแน่
อย่าฆ่าหนอน
นะครับที่ผมก็จะบอกคือผมพบหมู่บ้านโจรเลยครับ เป็นไง EP 2ตื่นเต้นเลยไหม
แต่
อยู่ตรงไหนวะ
เฮ้อไอ้ที่อิดมันเล็งไปทางโน้นอะดูเลย
กูไม่มีกล้อง
ไม่มองไปทางเดียวกันอะมันจะเห็นอยู่
เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะให้เพื่อนทุกคนเตรียมตัวเตรียมอาหารเตรียมตัวเตรียมของเตรียมให้พร้อมนะครับ
เชฟต่อพร้อมแล้วครับ
เราจะบุกกันตอนเช้า หมู่บ้านเราไม่พัฒนาอย่างเดียวนะหมู่บ้านเราสร้างที่กั้นนะครับ แล้วก็ผมเอา iron มาทำ iron golem เยอะเลยนะครับเพื่อนไม่รู้หรอกว่า iron มันหายไปไหนนะครับ
ว่าละ
ลืมถามเลยมันไปได้2วิธีคือม้ากับเรือเอาไหน
เรือน่าจะเร็วกว่า อะไรใครเอาไก่อะไรกลับบ้าน
ไป ขึ้นมา
เฮ้ยเฮียตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
อ้าว ซอมบี้
ขึ้นมาแทน
กูไปแล้ว
ไปเลย
ตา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 
แต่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 แต
ไปได้แค่นี้นะ ไปได้แค่นี้
่
กูว่าไปได้แค่นี้วะ
กลับมาเปลี่ยนแผนไปใช่ไหม พร้อมยังทุกคน
อ่ะ
เดี๋ยว
ถอดเชือกก่อน
กูขึ้นมาไม่ได้
ถอดเชือกยัง
ไปพร้อมยัง ลุย เฮ้ย
ข้อ
เฮ้ย แอะกดผิด
มันวิ่งยังไงวะกด W W เหรอ ไม่ใช่ โอ้มันสุดได้แค่นี้
มันไม่เร็วกว่านี้ไม่มีอ่ะ หรือมันมีวะแต่จำไม่ได้หรือไม่รู้ กดผิดนี่มันกด Q ทิ้งดาบ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
กดชิปค้างแล้วก็เออไม่ใช่ดิ spacebar นี่มา
ปึ๊บ
ฮึบฮึบมันจะมีโดดถึงขั้นโดดสูงด้วย
เดี๋ยวนะ
กับกระโดดธรรมดา
นี่ล้อมาทางนี้
อ๋อคือถ้าเป็นแค่บล็อกเดียวอย่างนี้คือไม่ต้องโดดก็ได้
มาเร็วพวก
โอเค เราจะไปบุกบ้านโจรเหรอ
ใช่
quest จากชาวบ้าน
ใช่คุยจากชาวบ้าน
ก็เฮียละกูปั่นม้าตัวเองได้ป่าวะง่อยวะไม่ได้ทำไมพี่ปื้มเขาดูมีสง่าราศียังนะสีทอง
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเอียด โอเคทุกคน ทำปราสาทข้างขึ้น ขุดย้ายพวกมันรู้ตัว
จะขุดทำไมเนี่ย
นอกจากการสร้าง
ไม้กูมาเพียบเลยเนี่ย
อ่าทำเสาให้หน่อย
<laughs> ทำเสาก่อนเลย
โต๊ะขากูก็เอามา
นะว่ะคนนี้มาครบว่ะ
โอเคทำเสาให้แล้ว3เสาเลย1 2 3
จะนอนเตียงกันก่อนไหม
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ย creeper บุกโอ้ยพวกมันได้ยินปะเนี่ย
มาชานโอเคเลือดยังไม่ลด
ถ้าทางปราสาทจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะครับตอนนี้
นอนไหมนอนไหมนี่นี่เตียงเตียงเตียง
ต่อวางเตียงนี้วางเตียงในหลุมนี้ ซอมบี้บุกก็เหรอ
ต้อง
โอ้ยังไม่ทันอะไร หมามึงตายซะละ
เอ้า เลือดมันน้อยโดนไอ้เปอร์ทุบไปตอนนั้นอะ นอนไหมนอนนอนนอนก่อน จะได้เซา
เข้าไปนอนสิ กู ทำปราสาทไป
อ้าวแล้วเสาอ่ะไม่มีเสามาล่าม
หน้าเสาข้างล่างอะ
อ๋อ
แล้วหมาใครเนี่ยกีกามากเลย เฮ้ยซอมบี้ นี่มันเป็นกลยุทธ์ของขงเบ้งเลยนะ ใช่ปะวะ
ของเร่ง
กูจำผิดคนปะ
ใช่ใช่ของเร่งถูกครับ เหมือนซกเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มนอนเลยเดี๋ยวทำประตูแป๊บนึง
มีอะไรกิน ดูสีตัวเลย มากูนั่นแหละ
ปิดไฟโอเค นอนกันดีกว่า ปอกฟี่ ชุบ โอเคปราสาทข้ามคืนสิ่งที่ต้องมีอีกอย่างนั่นก็คือเตาเผาวางซะหน่อยสิ เดี๋ยวปักไฟรอบนี้ก่อนกันซอมบี้เกิด มาเยืนหน่อยเด้มาเยืนเฮ้ยมาเยืนมาเยืน ต่อมายืนตรงนี้
อืม ทางไหน
แค่หาเพื่อนยังไม่มีความสามัคคีกันเลยจะรอดไหมเนี่ย
กูกินขนมอยู่
มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แหละ ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ร่วมกันครั้งแรกของเรา3คน
อืม
ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างมาก ถ้าเราไม่ชนะพวกมัน พวกมันจะยกกองทัพมาโจมตีหมู่บ้านเรา เพราะฉะนั้นอยากให้จดจำภารกิจ จดจำครอบครัว
จ้า ไม่ไปนู่นแล้ว
จดจำพวกพ้อง
บล็อก
แล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จ
ต่อยแม่ง
Avenger
โก
Assemble รา ตอนเช้ามันตื่นกันยังวะมึงวะ
อ้าว
ปกติตื่นแล้ว สรุปแม่งเป็นหมู่บ้าน NPC ธรรมดากูฮาเลย
ก็หน้าตามันไม่เหมือนหมู่บ้าน NPC ธรรมดาเลย
ไหนเปิดประตูหน่อยตาเอเอ้ยนี่มันกล่องอะไรอ่ะอิดไม่เคยเห็นกล่องเนี้ย
ขโมยไปเลย
เฮ้ยกล่องแปลก
ขโมยเตียงมาด้วยเดี๋ยวมานอนขโมยเตียงมาด้วยเดี๋ยวมานอน
งั้นมันมีกล่องแปลกด้วย เฮ้ยมีโกเลมด้วย
เนี่ยหมู่บ้านธรรมดาที่ไหนเขาจะสร้างประตูไว้2อันเนี่ย ใช่ปะ ใช่ไหมปื้ม
นี่กูเก็บ เตียงเอง
เออ
เหมือนโจรยิ่งกว่ามารีขโมยเพชรอะไรเหี้ย
เฮ้ยโจมตีปะเนี่ยไม่โจมตีปะ <laughs> ไม่ใช่หมู่บ้านโจรอ่ะ หน้าตาเหมือนหมู่บ้าน NPC ธรรมดาเลยวะ
กูขโมยเตียงแม่งก่อนเลย
ใจเย็นอาจจะไม่ใช่หมู่บ้านโจรนะเพื่อนแม่งมีห้องอาบน้ำด้วย แม่งเป็นแค่หมู่บ้านที่แบบรวยกว่าเราอ่ะเข้าใจปะ
ความรู้
แล้วกว่าเราก็เอาดิ
จริง
เออ
ก็เนี่ย
เรา
ได้อ่านมาเพิ่ม
เป็นพันธมิตรได้เราไม่ต้องจำเป็นต้องต่อสู้เสมอไป
เนี่ยอิดมาหากูหน่อยอิด ทางนี้
กำลังไป เอาเตียงไปคืนเขาเลยเพื่อนเอาเตียงไปคืนเขาเลย
กูอยากรู้ว่าอันเนี้ยห้ องเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ เนี่ยไอ้เนี่ยกล่องเนี่ยคืออะไรวะ
กำลังไปแป๊บหนึ่งเฮ้ย
อ่าท็อกคัพลิงเทเบิลแมปเนม
เฮ้ย มีเข็มทิศว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เออมันคืออะไรกล่องอะไรวะ
ไม่รู้
มันเหมือน game mode ที่ทำเป็นกล่อง command แต่ command มันจะเป็นสีฟ้าไอ้สีไข่ไข่
ไม่รู้ใช้ไม่เป็น
อันนี้ไม่เคยเออไม่เคยเห็นมันคืออะไรวะไม่เคยเห็น
ถ้าเจอฟักทองช่วยเก็บหน่อย มันเอาไปเปิดไฟใต้น้ำได้
โอเค โอ้โหโอ้โห
ไอ้พวก
กูเก็บเข็มทิศมันมาเนี่ย
เอากูเอามาทำเหี้ยทั้งห้าอันนี่ขยะฟักทองอ่ะฟังทิ้งให้ ไหนไหนหมู่บ้าน
เพิ่มเอาไปคืนหน่อยดิเตียง
อืมมึงขายของแพงยังวะ
เหี้ยโจรขโมยเตียง
เราแม่งเป็นโจรแทนไปเฮียโคตรพลิกล็อกเลยหนังโคตรพล็อตทวิตเลย <laughs> รู้สึกไงบ้างครับที่เราไปเป็นโจร
นี่คือกูต้องกลับมาเก็บเตียงให้มันใช่ไหมเนี่ย
หมู่บ้านสวยดีนะ
เอาเตียงไปคืนเอาเตียงไปคืนเดี๋ยวซอมบี้บุกแล้วมัน ไม่ปลอดภัยตัวเอง
ไอ้เหี้ย ปิดฟังทางกูอีก
เฮ้ยแล้วนั่นมาอะไรอ่ะ อันนี้คือพวกองครักษ์ใช่ปะ
ใช่มันมีอะไรอยู่ด้านหลังด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันง้างธนูใส่
กูเพิ่งลั่นธนูไปเมื่อกี้นี่มึงป้าอิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันคือหนาม
นี่ไอ้พวกข้างล่างเนี่ยมันธนูใส่เราเว้ยบ้านหมู่บ้านนี้อาจจะโดนโจรยึด
ไม่มัน
เราต้องช่วย
เอ้ยยิงใส่จริงด้วยไอ้เหี้ย
เราต้องจัดการโจรก่อน หมู่บ้านนี้จะได้รับการปลดล็อกปลดปล่อย คนดีๆยิงเราก่อนไม่แน่นอน
โอ้ยเหี้ย
อเวนเจอร์ เซโบ
อ้าวไอ้เหี้ยฆ่าหมาตัวเองตายเอ้า
นี่คือทางนี้เดี๋ยวทำให้
อิดกูยิงหมาตัวเองตาย
เห็นละ มึงนี่มันเลวจริงๆเลย
อ้าว
โอเคทุกคนเฮ้ยโจรจริงด้วยว่ะมันขัง
วิ่ง
เฮ้ยไม
เลด่เลดมันขึ้นว่าเลด
แปลกแล้วแปลกแล้ว raid มาแล้ว raid มาแล้ว เร็วเร็วเร็วช่วยปลดล็อก iron golem ออกมา กูปลดล็อก iron golem ออกมาแล้วทุกคนเตรียมตั้งรับเตรียมตั้งรับโจรมันจะบุกหมู่บ้านนี้ มันแต่ได้แต่แดแล้ว เดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบนยอดก่อนกูรู้สึกมันมีนายพรานฝั่งโจรอยู่ยืนอยู่อุ้ยเต็มเลยว่ะใครมีธนูบ้างช่วยยิงหน่อยข้างบนหอคอย เตอเตอ ตายแล้วหนึ่ง
อะไรวะปึ๊บ
ใครเห็นเป้าหมายมั่ง บนหอคอยบนหอคอย ตายสอง มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูกูสแปมมันมากเลยตอนนี้
กูไม่เห็น
มันอยู่บนยอด มันอยู่บนยอดหอคอย
เอ้า
ใครช่วยยิงอยู่อะ
กู
ยิงต่อไป
มันยกเลิกยิงยังไงวะ
เปลี่ยนดาบมั้ง อย่าให้มันยิงกูได้ต่ออย่าให้มันยิงกูได้
กูวิ่งไปบู๊เลยดีกว่าฮะ ไปเพิ่มเข้าบุกลังโจรเลยกันแล้วกัน
อ่ะ ไม้หมด
อินเว้ย
เอ้ยอินโวยลุย ไม่ใช่ไม่ใช่โฟคิงเราเป็นอัศวินไม่ใช่เหรอ
อะไร แล้วมันขึ้นทางไหนวะ
ไม่รู้ ถึงบนฐานแล้วมีแต่เป่าด้วยเว้ย มีขวด XP ด้วย
มี ประตูอยู่ไหนวะ
มันแต่ได้แต่แดงไม่อยู่เลยเพื่อน
โอ้ยกูได้หน้าไม้มา
นี่เราเป่ากลับเราเป่ากลับเราเป่ากลับ
แถวนี้ด้วย
ในที่สุดก็เจอรังโจรแล้ว
อ้าว
อเวนเจอร์อเซโป
ทำไมมันไม่ยิงเราวะอ้าวกลายเป็นไอ้บี้ไปแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้เป็นคนอยู่เลย ก็ว่ามันไม่ง้างธนูยิงเอ้า โอ้โห อิดเปอร์อิดเปอร์อิด
อะไรเปอร์
ว่าอยู่ข้างหน้าด้วยวะ
มันแอบอยู่ใต้หมู่บ้านนี่เอง ระดมยิงธนู ตายแล้วตายแล้ว
อ้าว
เลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งแล้วแปลว่ากองโจรมันก็น่าจะเกือบหายไปครึ่งแล้ว มาอยู่ในถ้ำพวกนี้ได้ยังไงกันนะมีพ่อมดทุกคนระวัง กังโร่ ยิโจมตีจังหวะนี้แหละ
คว้างอะไรคว้างอะไรใส่ อ้าว
โอ้โอ้
โอ้ อ้ามฆ่าหมากูแต่
มี creeper ตรงนี้ ระวัง เดี๋ยวปักไฟให้ ยังมีอยู่ข้างในหนึ่งตัวเดี๋ยวจัดการให้ไปหาตรงอื่นตรงนี้ตันแล้ว
เจ็บกูเจ็บ
เลือดมันเริ่มหมดละ
เฮ้ยมันเลทอันแรกเอง มันมีหลายเวลถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกันเองไม่ต้องกลัว
เอ่อพวกมันอยู่ข้างบนยัง
เหี้ยเห็ด
แต่ข้างล่างแม่งก็เอาเรื่องอยู่นะลึก
พอเป็นพวกโจรปกติมันจะโจมตีบนหมู่บ้านเว้ย
ข้างล่าง แต่แม่งเสือกดันสปาวมาใน
ใต้ถ้ำซึ่งเป็นถ้ำที่โคตรสวย
อืม
ไอ้พวกโจรโสมมเจอแล้วมันอยู่นี่มันตั้งทีมมาแล้วมันเอาพ่อมดวิญญาณพูดมาด้วย เขากำลังเสริม
ที่ไหนวะ
ไอ้วะ
กูยังหามึงไม่เจอเลย
ตรงนี้
นู่นเลย
มันเอาพ่อมดพูดมาด้วยทุกคน โจมตีพ่อมดพูดก่อน
กำลังไป เองอยู่ไกลมาก
เร็วอ้อ ท่าน กู
กูกินอาหารอยู่
เดี๋ยวกูเป็นพระเอกจัดการคนเดียวเหรอไอสัตว์แม่งเอาขวานมาไล่ตีกูโอ้ย เฮ้ยทีเดียวแตก
สองที แต่ก็แรงจริง
อุ้ยเชี่ย
มันมาอีกแล้วทุกคนเตรียมรับมือ
โอ้โหเลือดกูเหลือแค่เนี้ย
เข้าบ้านประชาชนเข้าบ้าน
กูปักธงก่อน
ถ้าปักธงอย่าง
ฮะ
Free Fire เตรียมตี เดี๋ยวเป่าแตนสรรเสริญทีมเราก่อน
เอา รอบนี้แม่งเอาควายมาอีก
เออนั่นแหละตัวหลักทุกคนสู้ๆ ตูตูตู
ขี่ได้ปะ
ไม่ได้
อุตส่าห์มีอาย แล้วทำไมไล่กลัวไอ้เหี้ย
ตายแล้ว ทหารที่เหลือมันอยู่ไหน
ควายได้อะไรไหมปื้ม
เฮ้ย โอ้ยเฮียเจ็บกูเจ็บ
น้ำน้ำน้ำ ทางกูอีกทางกูทางขวา
ไป
รอบนี้พอมดเยอะด้วย
ตั้งรับระยะไกลก่อน
แล้วกู
พวกมันเข้าใกล้แล้วเปลี่ยนใช้ดาบเร็ว
นี่พอมดโอ้โห
พอมดอยู่ไหนบ้างวะ
กูตาย
อยู่
ตายเว้ย พวกฟ้อง
กูลองไปกูลองไป
อันนี้ยาอะไรวะ
กูก็ได้ยามาเหมือนกันอะไรไม่รู้
เฮ้ย speed บวก20อ่ะต่อ ได้ speed บวก20หายไปไหนอะ
เพิ่มตาย
ไม่หมายถึงพวกคนนั้นอะ
ไม่รู้ รองเท้าทิ้งไปกูไม่เอาละ
ลองเป่าแต่เรียกยี่
โอ้เจอละอิดมาเป็นซุ้มเลยเฮีย
ไปพื้มสมทบ
กลับไป
อิดทางนี้ไม่บนเขากับกู
ทำไมเสียงไม่เหมือนอยู่บนภูเขาเลยวะ
มันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะอิดนี่มาตรงกูอิดนี่บนเขานี่อิด
เฮ้ยมันมีบนยอดด้วยมึงจัดการไปก่อนเดี๋ยวกูจัดการบนยอดก่อน
อิด เปล่ากูอยากให้มึงดูเฉย
มาโอเคมาละ
ๆนี่ มันนั่งทำเฮียอะไรกันอยู่ตรงนั้น ขวา
มันเตรียมตัว
มึงเห็นในหลุมไหม
บวกโจมตีเราต้องโจมตีมันก่อน ไอ้นี่มันระดับบอสมันเอาตัวใหญ่มาโจมตีเลยโจมตีคนขี่ก่อน
อ้าวตัวแตก อ๋อมันติดไอ้เหี้ย
ใช่มันติดไง
ตีอะไรมึง
มีอีกตัว ฝนตกแล้วเราไม่หวั่นเราก็ยังสู้
โอ้ยเฮีย
เพิ่มอย่าสู้ตัวนั่นระวังเราต้องอยู่ที่สูงกว่า บนหอคอยมีหนึ่งตัวเท่าที่จะเห็น
กูโดนสเกล ค่า Enderman เมื่อกี้ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย เนื้อซอมบี้ทิ้งไปเหี้ยง่อย
ยังไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
แต่วะ
นี่ข้างล่างนี่มันเป็นผู้ใช้ขวาน ตายละ เอมารัล เจอแล้วเจอแล้วสองตัวเตรียมรับมือมันเป็นซอมบี้แล้ว
แล้วกูตาย
โอ้ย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 ผู้ใช้ขวานมันหลอกเราให้เราตีซอมบี้ปื้ม
อ้าว
มันหลอกให้เรา
กูยังหาอยู่เลย
ใครมี emerald บ้างขอ7 อันหน่อยจะเปลี่ยนดาบ มาไงผู้ใช้ขวานแกบังเฮ้ยนี่มันพอหมดเอ้ยผู้ใช้ขวานโอ้โห ปิวเลยเว้ย นี่มันสู้ดุเดือดกันจริงๆโอ้ยใครตีกูอีกเนี่ย
อ้าวอะไรรางวัลอะไรอ่ะ
ระวังชนะเราชนะแล้ว
กูได้ธงพวกมันด้วยแหละ
เอากลับไปสรรเสริญบ้านเราเลยว่าใครเป็นใครให้มันรู้มั่ง
อ้าวมันจุดพลุแล้วด้วย
จุดผู้ชนะแล้วจุดผู้ฉลอง
จำได้กลัวธงแม่งมาปักไว้ตรงหมู่บ้านตรงนี้อ้าวซอมบี้กัดคนตายเฉยเลย
ฉลอง โอ้ยพอเราชนะเว้ยมันลดราคาไว้พวก
เอาดี
แต่ชนะที่เป็นของเราอยากให้จดจำภารกิจนี้เอาไว้
เอสู้เอนเดอร์
ในภายภาคหน้าเราก็ต้องเจอพวกมันอีก ของที่เราเอามาก็ถือเป็นของเรา
สามารถเอาเหล็กมาแลก ฮัมมาลอนได้โอเค
เศษธนูเต็มเลยว่ะ กูได้หน้าไม้มาด้วยใครได้อะไรแปลกๆมามั้ง
แต่ระดับสอง
ว่าไหม
จริง
แล้วมีใคร drop ได้อ่านบ้างปะ อยากตีวัว
กู
กูได้อ่าน
โคตรเจ๋ง
เอามาขี่แพะ
แล้วใคร level up เท่าไหร่กันบ้างไหม
กู11เองอะจาก9ขึ้นมาสองกูยังหามอนไม่เจอเลย
แล้วกูติดเชี่ยอะไรเนี่ย กูมากะกูได้แค่กูมีก้าเองเนี่ย
ใครชอบตัดต้นไม้แล้วชอบทิ้งเศษวนๆไว้เนี่ย
ปลื้มเลย
เราเอาชัยชนะกลับมาด้วย เหรียญตามันยังอยู่ที่เราเลยคิดว่า
เออธงกู มีใครเอาธงมาไหม
มันยังลดอยู่ไหม
ลดดิ กูจะไปอัพเวลให้ไอ้นิกฟิวรี่อะไอ้ที่ปิดตาข้างเดียวอะ
อือฮึ
ไอ้ช่างตีเหล็ก ช่างตีเหล็กเมืองเรา กูอัพมันไว้เยอะละ พี่ล่ามเชือกให้หน่อยเพิ่มใครมีเชือกมั่ง
มีแค่อันเดียว
ไอ้ต่อมาช้า
เนาะ ความผิดใครวะ
มึงไง
เฮ้ยไอ้นี่แม่งเอาเนื้อซอมบี้มาแลกเพชรได้เว้ยอิด
เพชรเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เพชรดิไอ้แลกไอ้สีเขียวๆอ่ะ
เอเมอรัล
เออเนี่ยไอ้คนเนี้ย
ไม่เป็นไรหน้าที่มึง
มีเยอะอยู่นี่เนื้อบี้ แต่ว่า ดีนะที่
โอเคไปแล้วเพื่อน
บ๊ายบาย
Morning
เจอกันเจอกัน
โอเคครับผมหลังจากที่เราต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับ เพื่อนเราก็ไปนอนแล้วคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็ต่อนะครับใน
แต่
EP 2 นี่คือแบบมันยาวจริงๆใช่ไหม
จริง
เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้
หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาม่ามาม่าอร่อยมาก
เกี่ยวอะไรวะ